แต่ความน่าสนใจก็คือในวันที่สิบสี่เพราะการขออนุญาตไปต่างประเทศหนึ่งถึงสิบหกนะครับเลยเวลาไปสองวัน
อืม
มันมีประเด็นหลักอยู่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยขออนุญาตเพื่อไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีน
อืมนี่ก็
ในคดีที่รัชดา
ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีนั้นใช้เวลาแข่งขันถึงสิบเจ็ดปี นะครับเพราะฉะนั้นความน่าเชื่อมันก็ไม่มีแต่ว่านับตั้งแต่การไปยื่นในวันเสาร์มันเป็นที่น่าสังเกตและพึงจะวิเคราะห์ได้ว่าต้องการจะแสดงฤทธิเดชบางอย่างหรือไม่
จากที่มีภาพที่ท่านดามคอครับผมได้คุยกับท่านหัวหน้าพรรคครับท่านนายกเองได้เป็นโรคกระดูกคอเสื่อมครับส่วนการที่ท่านคล้องแขนออกมานะครับผมได้สอบถามท่านหัวหน้าพรรคครับท่านอดีตนายกเป็นเรียกว่าเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยครับ
กรณี ที่อดีตนายกทักษิณยื่นขออนุญาตศาลไปต่างประเทศ
ไปดูไบ
คือที่น่าสังเกตก็คือว่าไปยื่นขออนุญาตในวันเสาร์ ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งปกติเนี่ยเราขึ้นโรงขึ้นศาลกันมายาวนานพี่เขาเป็นทนายความนะครับว่านโยบายของท่านประธานศาลฎีกาท่านหนึ่งที่ให้ประกันตัวได้ ในวันเสาร์ในวันหยุดเนี่ยซึ่งจะมีการเน้นเรื่องการประกันตัวเป็นหลัก แต่เราจะไม่เคยได้ยิน ว่าใครจะขออนุญาตเดินทางออกนอกประเทศในกรณีที่ศาลได้ให้เงื่อนไข ในการประกันตัวว่าห้ามออกนอกราชอาณาจักร ยกเว้นศาลจะอนุญาต ในคดีหนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยนะครับศาลได้ระบุ ว่าให้เอาพาสปอร์ตส่งศาลให้ศาลยึดกันเอาไว้ปัญหาเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นที่เรามีการ วิพากษ์วิจารณ์กันว่าอดีตนายกทักษิณนั้นมีพาสปอร์ตอยู่หลายชาติ ยกเว้นชาติไทยนะ และก็มีการกล่าวอ้างกันว่าณขณะนั้นยังไม่สามารถที่จะไปทำพาสปอร์ตได้เพราะว่าถูกควบคุมตัว นะครับในโรงพยาบาลตำรวจการยื่นไปขออนุญาตเนี่ยเพื่อจะไปการรักษาเจ็บไข้ได้ป่วย และการนัดหมายบุคคลสำคัญ มันไม่สมเหตุสมผลตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แต่ว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นว่าเหตุอะไร จึงไปยื่นขออนุญาตในวันเสาร์ นะครับ
เหมือนเร่งรีบอย่างเงี้ยเหรอคะ
เหมือนกับว่ามีความมั่นใจอะไรบางอย่าง
อืม
พี่เขาคงจะนึกภาพได้ว่าวันนี้แหละวันนี้แหละมีใคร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 นะครับ
อ๋อ
ซึ่ง ไม่ได้เป็นไปตาม
อืม
ที่คิด
วิธีคิดปัญหาว่าไอ้ที่คิดมาจากอะไร
อืม
อืม
ใครไปบอกให้คิดแบบนี้เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยโดยวิญญูชนเนี่ย ไม่มีใครขออนุญาตวันเสาร์หรอก
ใช่
อืม
นะครับวันศุกร์ก็มีที่ก่อนหน้านี้ทำไมไม่ไม่ไปยื่นขออนุญาต
คือคือบางเรื่องเนี่ยต้องดูผู้พิพากษาเวรเอางี้ดีกว่า
อ่
เออ
อืม
าพี่พี่ขอพูดดีกว่าผมคดีเยอะ
<laughs> แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นใครอะนะคะ
เออ ก็ก็ก็บางบางเรื่องเนี่ยเอาเอาคนที่เขามีฤทธิ์มีเดชเนี่ยเอา
อ่า
ค่ะ
กันตรงไปตรงมาเขาก็เขาก็จะพิจารณาเรื่องนี้ด้วย
อืม
อ่า
แต่ว่าเขาจะใช้เรื่องนี้ป่ะนี่เราไม่รู้
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าเขาพูดให้เป็นข้อมูลเออ
อ่า อ่า
ทีนี้ก็ ลองนึกช้าๆว่า ใครไปบอกให้ยื่นวันเสาร์
อืม
และเนี่ยนะครับ เป้าหมายเนี่ย ต้องการไปรักษาตัวจริงหรือไม่
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าแพทย์ของประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถรักษาอาการที่ว่าสามสี่โรคนี้ได้ท่านจะมีชีวิตอยู่ถึงเกือบปีเพราะฉะนั้นก็เป็นที่รับรู้อย่างที่พี่นกเขาอธิบายเรื่องวงการแพทย์เนี่ย
ค่ะ
เราลงไปโรงพยาบาลใหญ่ๆเอกชนนะครับชื่อดังๆไม่ต้องเอ่ยชื่อหรอก
อืม อืม
เจอแต่แขกอาหรับทั้งนั้น
อืมตะวันออกกลางมา
ใช่
นะครับจากคนตะวันออกกลางที่เขาเดินทางมารักษาในประเทศไทยโดยเฉพาะไอ้โรคเนี่ยพื้นฐานมาก
เยอะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลองเรียงภาพลำดับช้าๆว่าตอนกลับมาประเทศไทยวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมปีหกหกสภาพแข็งแรง
ค่ะเดินได้ปกติทักทายอ่า
เดินได้ปกติทักทายโบกมือจนกระทั่ง ในยามวิกาล
อืม
ป่วยฉับพลันขึ้นมาพร้อมกับโรคสารพัดนะครับที่จะบรรยายได้อันเป็นเหตุให้ไปโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะ
และก็มีวิกฤตยาวนานถึงหกเดือนโดยการป่วยออกจากโรงพยาบาลยังใส่เฝือกคอนะครับยังใส่ที่รัดเอวสารพัดแต่ในระยะเวลาเพียงพริบตา
ค่ะ ค่ะ
นะครับเวลาที่ไม่นานไม่ว่าจากการร้องเพลงกินไวน์
อืม
ตีกอล์ฟ
อืม
เดินทางนะครับไม่ว่าเชียงใหม่ภูเก็ตโคราช
ซึ่งโลกเหล่านี้ทำทำเรื่องแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
สุรินทร์ คือหมายความว่า
อืม
หมอนรองกระดูกนี่เดินทางบ่อยนี่กระทบ
คือหมายความว่าไอ้ที่น่าสังเกตก็คือว่าหมอในประเทศไทยเนี่ยใช้ระยะเวลารักษา
อืม
นะครับหกเดือนนี่ยังวิกฤตแต่ทันทีที่ออกจากโรงพยาบาลไม่กี่วันหายอย่างอัศจรรย์ที่ เพราะฉะนั้น คนที่เป็นคนไข้โรงพยาบาลตำรวจท่านจงนึกได้
อืม
รีบออกมาจากโรงพยาบาล
อืม
และท่านจะหายแต่เอาละคนก็ไม่สบายใจนะ
อืม
เพราะเหตุที่พักโทษเพราะเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
อืม
กินข้าวเองก็ไม่ได้ลุกขึ้นจากเตียงมานั่งเก้าอี้ก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้เข้าห้องน้ำเองก็ไม่ได้ควบคุมระบบขับถ่ายหนักเบาก็ไม่ได้แต่ว่าสภาพเป็นคนอย่างนั้น ไปตีกอล์ฟ
อืม
นะครับร้องเพลงยังลูกคอย
นี่หมอนรอง หมอนรองกระดูกกับหัวไหล่นี่ขัดกันแล้วนะตีกอล์ฟเนี่ยขัดกันแล้ว
อ่าอ่า คือคือสภาพเงื่อนไขได้รับการพักโทษ ลุกขึ้นจากเตียงไปเก้าอี้ยังไม่ได้เลย
เออใช่
ควบคุมระบบขับถ่ายไม่ได้นี่นะครับออกนอกพื้นที่ได้ไง
อืม
นะครับกินข้าวเองก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองก็ไม่ได้
อืม
แต่ดูสภาพที่เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเอาละนะครับคนก็มีความรู้สึกยังไงก็ว่าไป ขึ้นเวทีปราศัยก็ได้
อืม
แม้ว่าจะเป็นงานบวชก็ตามหรือว่าพูดในงานก็ตามไม่มีวี่แววของคนได้เจ็บไข้ได้ป่วยแต่บทว่าจะไปป่วยอีกแล้วอ่ะ จะไปป่วยอีกแล้วแล้วหมอไทยมันไม่มีปัญญา ต้องไปรักษาที่ดูไบอ่ะ
อืม
เห็นไหมทีนี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้อย่างไรก็ตามฟังไม่ได้
ค่ะ
ต่อมาเรื่องการนัดหมายบุคคลสำคัญ
ค่ะ หลายคนด้วย
โทรศัพท์
อืม
และไอ้บอกไอ้พวกที่นัดว่าให้มาพบที่ประเทศไทยที่
อืม
อยู่ในระหว่างการพักโทษและศาลก็ห้ามออกนอกราชอาณาจักร
อืม
นะครับก็สามารถนัดได้โทรคุยได้หรือว่ามาเจอในประเทศไทยทุกคนพอที่จะเข้าใจได้ยกเว้นว่าไปเจอคนที่เข้าประเทศไทยยังไม่ได้
อืม
อื
แต่ว่าไม่ประสงค์ที่จะใช้โทรศัพท์แต่ว่านั่นเป็นเหตุผลรองทั้งสิ้น
ม ค่ะ
อืม
เหตุผลใหญ่ก็คือว่าจากปรากฏการณ์ในเดือนสิงหาเนี่ย วันที่เจ็ดคงจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้
อืม
อย่างไรก็โดนยุบเพราะว่าถ้าจะสู้ได้ก็คือต้องไปสู้ตอนเรื่องคดีล้มล้างการปกครอง
อืม
ค่ะ
พอแพ้คดีล้มล้างการปกครองแล้วเนี่ยก็คือหมายถึงว่าชี้ผิดแล้ว ไอ้ที่ร้องเข้าไปใหม่ของกกตเนี่ยว่าผิดแล้วนี่คือโทษเพราะฉะนั้นจะไปสู้อย่างไรก็ตามแทบจะปิดประตูโดยทางปฏิบัติอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าไอ้ที่ไม่ไปตามจุดนัดพบอ่ะ
อืม
จะมีจำนวนเท่าไหร่นี่เป็นจุดที่น่าสนใจ
อ่า
ต่อมาคือเนี่ยนะครับว่าผลถัดจากนั้น
ค่ะ
สี่สิบสี่สสที่เข้าชื่อเนี่ย
อืม
นะครับจะมีความเร็วอย่างไร
อืม
อืม
นะครับซึ่งเป็นคนพรรคก้าวไกลจะต้องคิดอ่านแต่ความน่าสนใจก็คือในวันที่สิบสี่
ค่ะ
เพราะการขออนุญาตไปต่างประเทศหนึ่งถึงสิบหกนะครับเลยเวลาไปสองวัน
อืม
ถามว่าเนี่ยนะครับในทางการเมืองเนี่ยไม่มีอะไรนะครับในการสร้างความน่าเชื่อกับสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้
ผมผมผมบอกซิกห้าว่า
ค่ะ
ถึงวันที่สิบหกเนี่ยคุณไม่กลับเนี่ย คุณจะอยู่ต่อเลยนะ คุณสามารถที่จะยื่นคำร้อง
ฮะ
ผ่านทนายความผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาได้ และ
ขอขยายเวลาเหรอคะ
และขอขยายระยะเวลาและก็
ฮะ
อ๋อ
อ้างเหตุแล้วก็กำหนดวันกลับใหม่ได้ด้วย
อ
ทีนี้เนี่ยนะครับ
ืม
มันมีประเด็นหลักอยู่ว่า เจ้าตัวเนี่ยเคยขออนุญาตเพื่อไปดูกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีน
อืมนี่ก็โอน
อืม
ในคดีที่รัชดา
ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในปีนั้นใช้เวลาแข่งขันถึงสิบเจ็ดปี
อืม
นะครับซึ่งหมายความนักกีฬาแก่เฒ่าหัวหัวหัวขับเต็มกันหมดคือมันต้องเป็นเหตุเหมือนกันว่าเคยขออนุญาตออกนอกประเทศ
อืม
แล้วเนี่ยนะครับ ใช้เวลาถึงสิบเจ็ดปีกว่าจะกลับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความน่าเชื่อมันก็ไม่มีแต่ถามว่าเนี่ยนะครับ ทำไมไม่รอ นะครับให้พ้นโทษในคดีที่อยู่ระหว่างการพักโทษเสียก่อน นะครับถ้ามีพระราช พระราชกฤษฎีกาอภัยโทษทั่วไป ก็ใบบริสุทธิ์โดยปริยาย
ก็ก็จะได้ก่อนวันที่ยี่สิบสองสิงหา
จะได้ก่อนวันที่ยี่สิบสองสิงหา
เออ
แต่ว่านับตั้งแต่การไปยื่นในวันเสาร์มันเป็นที่น่าสังเกตและพึงจะวิเคราะห์ได้ว่า ต้องการจะแสดงฤทธิเดชบางอย่างหรือไม่
อืม
ในการสร้างความเชื่อมั่น เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการสร้างอุปทานหมู่ทางการเมืองเนี่ย ไฟเขียวไฟเขียว
อืม
อืม
เห็นไหมนี่ขนาดพักโทษนั้นมีโทษอยู่นะ
อืม
ยังไปดูไบได้เลยสิบหกวัน
อืม
อืม
นะครับ ประเทศนี้เห็นไหมว่าใครเป็นใคร
อืม
นะครับนี่มองเป็นอื่นไม่ได้เลย
เขียวทุกแยก
เขียวเขียวทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อนะครับเมื่อไฟเขียวมันถูกทุบตอนที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้องคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย และศาลประทับรับฟ้องเนี่ยมันก็ต้องมีไฟเขียวใหม่
ค่ะ อืม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับปกติอย่างที่เราวิเคราะห์ปกติว่าถ้าถ้ามั่นใจเนี่ยนะครับชัวร์มากเนี่ยเขาไม่มีวันจะไปที่เขาใหญ่ไปหาหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
อืม
พร้อมกับเครื่องเคียงเต็มรูปแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่เพราะความไม่แน่ใจ แต่ความไม่แน่ใจกับสิ่งที่ต้องการแสดงสำแดงในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นั่นคือไฟเขียวเนี่ย
อืม
เพราะเนี่ยนะครับเหตุผลทั้งสองข้อเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าไปรักษาโรคหรือการนัดหมายกับใครเนี่ยมันฟังไม่ได้ทั้งสิ้น
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ยังไม่พ้นโทษ
ค่ะ
นะครับไปยื่นในวันเสาร์ เหมือนกรณีที่รัชดา วันที่สามสิบเอ็ดธันวาจำได้ไหมอันนี้นี่กรณีนี้ไม่ต่างกันนะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับลองลองทบทวนช้าๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความเชื่อนี้เนี่ยแสดงว่ามีความมั่นใจ
อืม
ของนึกบอกไว้ว่าใครไปสร้างความมั่นใจให้ได้ขนาดนี้
อืม
อืม
มิฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่มีใครคิดได้หรอกว่าจะต้องไปยื่นวันเสาร์
อืมไปยื่นวันเสาร์ ค่ะ
นะครับผิดหลักโดยทั่วไป
ค่ะ
นะครับแต่ว่า มั่นใจอะไรแต่ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยพอผลลัพธ์มันตรงกันข้ามนะครับไม่ได้รับการอนุญาตนอกจากไม่มีไฟเขียวแล้วเนี่ยมันเหลือแต่ไฟดำมืดสนิทนะ
อืม
แต่การยื่นก็ยื่นแบบเงียบนะคะคุณจตุพรอันนี้มันเป็นข้อสังเกตอะไรได้ไหมคะ
ก็ก็เงียบก็ไปวันเสาร์ก็ต้องการจะเงียบอยู่แล้ว
คือวันเสาร์มันเงียบอยู่แล้วแต่
อืม
อ่าไม่มีใคร
ถ้าวันถ้าวันธรรมดาเนี่ยสมมติว่าถ้าไปยี่สิบหกใช่ไหมวันศุกร์ใช่ไหม
ค่ะ
ข่าวอาจจะรู้วันนั้นเลยก็ได้อืม
อื มอันนี้มารู้อีกทีวันวันที่สามสิบค่ะ
ใช่
แล้วเนี่ยนะครับโดยทางปฏิบัติเนี่ยเราเคยขออนุญาตไปต่างประเทศกรณีศาลห้ามเนี่ย
ค่ะ
ต้องไปแสดงตัวทั้งตอนไปและตอนกลับนะ
อ่า
ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ต้องไปพิสูจน์ทราบว่าไปจริงไปจริงแล้วก็ไปตามที่ได้ขออนุญาตไปหรือไม่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปแสดงตัว
อ่า
ซึ่งวันนั้นเนี่ยนะครับถามว่าไปแสดงตัวที่ชั้นหนึ่งหรือชั้นอื่นใด นะครับเพราะนี่นะครับการขออนุญาตไม่แสดงตัวไม่ได้
ค่ะ
ต้องไปแสดงตัวด้วยเจ้าตัวเอง
ใช่ ต้องไปแสดง
ในวันที่ขอ
ในวันที่ขอ
ในวันที่ขอต้องไป
ไม่ใช่วันที่เดินทางอ่า
อืม
ถูกต้อง
ค่ะ
วันที่กลับอีกตอนหนึ่ง
อ่า
วันที่ขอและวันที่กลับ
อ่า
นะครับศาลอนุญาตหรือไม่ปรากฏว่ามีการไต่อย่างรวดเร็วเหมือนกันก็วันที่สามสิบแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดก็สั่งไม่อนุญาต
ใช่ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ คิดเป็นอื่นไม่ได้ คือต้องการแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์
อืม
อืม
เพราะเนี่ยนะครับในทางการเมืองก็รู้ว่า นะครับดูความสัมพันธ์ระหว่างคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกับอดีตนายก
อืม
ถามว่าคุณเศรษฐาจำเป็นจะต้องพูดไหมว่า โทรศัพท์ไปอวยพรวันเกิดก็ยังไม่รับสาย <laughs> ได้ส่งดอกไม้ไปแล้วมันเหงามาก
อืมใช่
เหมือนตัดพ้อต่อว่าผ่านสื่อ
ค่ะ
อืม
ว่าโทรศัพท์ไปก็ไม่รับสายแต่ว่าเดี๋ยวจะโทรใหม่ตื้อ
อืม
อืม
เท่านั้นที่จะครองโลกนะครับ